สวัสดีค่ะ มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่เขาไม่รู้ว่าทางเข้าคลองมะเดื่ออยู่ตรงไหนนะคะ แต่เราก็เคยรีวิวไปแล้วรอบนึง แต่วันนี้จะรีวิวให้ชัดเจนเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับคนที่ไม่รู้จริงๆว่าคลองมะเดื่ออยู่ไหน เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะคะ วิ่งมาตามทางไปเขื่อนขุนด่านนะคะ พอเห็นป้าย Royal Hill นะคะ สนามกอล์ฟ Royal Hill นะคะ ก็ชิดซ้ายไว้เลย Royal Hill ไปสักระยะหนึ่งนะคะ จะเห็นร้านสะดวกซื้อ จะมี พอเริ่มชิดซ้ายไว้นะคะ เลย ฮะ
นี่ไง จุดเด่น
เนี่ยนะคะ จะมี The Rabbit Home นะคะ เอ ที วี พอเลยมาสักหน่อยก็จะเห็นร้านสะดวกซื้อนะคะ เลยร้านสะดวกซื้อไปจะมีป้ายนะคะ เป็นป้าย วัดเขา โดวัดบ้านดง เนี่ยค่ะ พอร้านร้านสะดวกซื้ออยู่ตรงนี้นะคะ และตรงนี้จะเป็นป้ายวัดบ้านดงนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยค่ะ ตามวัดบ้านดงเข้าไปเลยนะคะ พอเราเลี้ยวซ้ายเข้ามา ตามทางไปเรื่อยๆเลยนะคะ ระยะทางน่าจะประมาณสัก หนึ่งกิโลได้มั้ง นะคะ
มันเป็นทางบังคับอยู่แล้ว
มันจะเป็นทางบังคับเลยค่ะ ไม่ต้องแยกไปไหนเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ทางมันจะบังคับนะคะ เลยซุ้มวัดบ้านดงไปเรื่อยๆนะคะ ให้สังเกตทางขวามือ ไปเรื่อยๆตามทางเลยนะคะ อันนี้ยังไม่สุดกำแพงวัดนะคะ สังเกตขวามือทางนั้นนะคะ จะมีป้ายเล็กๆเยอะแยะเลยที่เขียนว่าบ้านพัก ที่อยู่ในสายคลองมะเดื่อค่ะ จะมีบ้านพักต่างๆนะคะ พอถึงตรงแยกนี้ปุ๊บให้เราเลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะคะ เนี่ยจะมีบ้านต้นไทร แล้วก็ชี้เข้าไปว่าสวนลุงพรมีอะไรในนั้นมีที่พักแล้วก็มีรีสอร์ทหลายที่มีที่กางเต็นท์นะคะ เราเลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ ประมาณห้ากิโลเมตรนะคะ จะเป็นทางบังคับเลยค่ะ ต่อไปเพื่อนไม่ต้องเลี้ยวไปไหนเลยนะคะ มันจะเป็นทางบังคับไม่ต้องกลัวหลงนะคะ ทางเข้าไปตามข้างทางก็จะมีเอ่อที่พักนะคะ ที่พัก สามารถกางเต็นท์เล่นน้ำแล้วก็มีบ้านพักก็ถ้าลองเข้าไปดูตามเพจต่างๆ ก็จะมีบอกเบอร์ลองโทรเข้าไปถามเขาได้นะคะ ตามร้านข้างทางก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ ที่ ชาวบ้านเขาหามาขาย ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเยอะหน่อยเนี่ยเป็นสองเลนสวนแบบนี้นะคะ
เขาเข้าน้ำตกตายาย
จ้ะ เขาก็จะเข้าไปเที่ยวตามจุดท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยค่ะสองข้างทางก็จะมี อ่า อันนี้ลูกหวายเนาะ ห้อยระโยงระยางอยู่ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะมีร้านค้าเยอะหน่อยถ้าเป็นวันธรรมดาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ จะมีร้านค้าตามทางไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็มีหน่อไม้มีส้มโอ มีอะไรขายสองข้างทางก็จะเป็นที่พักอาศัยแล้วก็เป็นสวน สวนผลไม้นะคะตามฤดูกาลเป็นสวนทุเรียนสวนอะไรเงี้ยค่ะสวนทุเรียนสวนส้มโอ
โอ้ดูหน่อไม้ตัดมาใหม่ๆ
อืม
หกโลร้อยอ่ะ
อืมนี่เขาตัดมาใหม่ๆนะคะ ถ้าตอนนี้เรามาช่วงหน้าฝนเนาะมันก็จะมีหน่อไม้มีส้มโอ
หกโลร้อย
นะคะสองข้างทางจะมีร้านค้าของชาวบ้านเขาขายแบบนี้ตลอดทางนะคะวิ่งมาไม่ต้องกลัวหลงค่ะวิ่งไปเรื่อยๆเลยทางมันจะบังคับค่ะ
เออ
มีผักผลไม้ตามฤดูกาล
นี่หอยหอยสดเขายังไม่ได้ลวก
อืม
มี กระต้อมด้วยโอ้นี่หอยนี่แม่
อืม อันนี้อันนี้ให้ดูนะคะหอยหอม
นี่ หอยหอมเนี่ย
หอยหอมเป็นๆนะคะเดี๋ยวนะคะเนี่ยเขาจะจับมาแล้วก็ใส่อันนี้หอยหอมเนี่ยเขาต้องให้มันกินเป็น
เออ ผลไม้เหรอ
อ่า แตงโมนะคะ
อืม
เป็นผลไม้แตงโมแตงกวาเลี้ยงเขาไว้อะ นี่นะคะก็ตามแคมป์ต่างๆเขาก็มาเช่ากันนะคะ
อืมไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
มาเล่นเอทีวีเนี่ยนะเขาจะมีเส้นทาง เอ ที วี
ยังเช้าอยู่มั้ง
อืม
อ๋อเบนมันเข้ามาดูเถอะ หายดีเบน
โอ้จอดจอดร้านนั้นให้หน่อยนะคะร้านที่เราซื้อหอยหอมมันก่อน
อ่ะ
อันนี้นะคะร้านค้าชุมชนนะคะเขาจะขายของตามฤดูกาล เนี่ยค่ะจะมีสองฝั่ง
เป็นอันนี้ข้าวโพดหวานค่ะ
นี่นะคะหอยหอมที่คราวที่แล้วเราซื้อไปแล้ว
อันนี้สีเหลือง อันนี้สีขาว
แต่ไม่มีหอยหอมแบบดิบๆนะคะ
กล่องละยี่สิบค่ะ
ถ้าหอยหอมดิบๆเขาขายโลเท่าไหร่คะป้า
ตอนนี้สองร้อย สองร้อยห้าสิบ
อื
ประมาณเนี้ยค่ะ
มรอบที่แล้วเราซื้อไปกินครั้งแรกอร่อยนะคะหอยหอมอันนี้ป้าขายถาดละร้อยค่ะ อันนี้เราจะมาแวะซื้อร้านค้าชุมชนวันนี้คนเยอะไหมคะ
ค่ะ ปอกเลยไหม ไม่เยอะค่ะ
อืมไม่เหมือนช่วงวันแม่เนาะ
ใช่ค่ะจอนแม่คนจะเยอะ
อืม
อันนี้ให้ปอกให้เลยนะคะ
ออกเลยก็ได้พี่
จ้ะ
อืมฝากเท่าไหร่คะคุณ
สิบบาท
อืมน่ากินอยู่ นี่นะคะร้านค้าชุมชน ขายผลไม้ตามฤดูกาลโอ้วันนี้คนค่ะวันเสาร์นะคะ
วันนี้คนเงียบๆคนเงียบ
จ้ะ อืม เดี๋ยวอีกสักพักคนคงเข้ามา
เพิ่งหยุดยาว
จ้ะใช่ค่ะ ไปอีกไม่ไกลเดี๋ยวเราก็จะถึงคลองมะเดื่อแล้วนะคะ ค่ะ โอ้ส้มโอก็น่ากินนะ
ฝนก็เปาะแปะ
โอ้ ผลเนาะโอ้นี่หน่อไม้ทำเองนะคะหน่อไม้ดอง อืม ข้าวเหนียวปิ้งจ้า อ๋อ
สอบถามหน่อยแค่นี้
สอบถามหน่อยจ้าหนูไปไหนลูก
ฮะ
ไปไหนครับ
ไอ อันนี้
หนูจะไปทำไมตกปลาที่ไหนคะ
หนูไปมาแล้วเพิ่งกลับ
ที่ไหนคะ คลองไหนลูก
สลุงช่วย
อ๋อสวนลุงโชยเหรอใช่อะไรตก
ได้ไหม
ป้า
อ๋อเป็นเป็นเหยื่อปลอม เนี่ย แล้วได้ปลาไหมลูกอ๋อเขาใช้เหยื่อปลอมลากไอ้นี่เหรอคะลากอ่าปลาช่อนเหรอลูกได้ไหม
ยังไม่ได้เลย
โอเค บ๊ายบาย
ถอดหมวกด้วย
หอยหอม เนี่ยค่ะที่เขาบอกว่าโลละสองร้อยห้าสิบ
ดอกขา
อืมอันนี้ดอก
เน้นดอกขาและขำฝา
แล้วก็หน่อไม้นะคะร้านค้าชุมชนโอ้หอยหอม สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ไม่เคยเข้ามาคลองมะเดื่อนะคะอ่า ทอเราเลยเนี่ยสวนลุงโชยนะคะไปอีกสักหน่อยเดียวนะคะก็จะถึงคลองหนึ่งแล้วค่ะเข้ามาในคลองหนึ่งเนี่ยจะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตจะไม่มีเราใกล้จะถึงคลองมะเดื่อคลองหนึ่งแล้วนะคะ มันจะมีทางแยกไปอย่างสองทางอย่างนี้นะคะไปทางไหนก็ได้ค่ะมันจะไปจดที่เดียวกันนะคะไม่ต้องตกใจ ทางนี้ก็จะเลาะไปไม่ไกลค่ะแล้วไปทางตรงนี้ก็ได้ เราก็จะไปเจอป้าดำนะคะที่เขาเก็บค่าแค่อยู่ สัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ในนี้นะคะส่วนมากจะจะใช้ไม่ได้นะคะจะมีบางเครือข่ายที่จะใช้ได้แบบขาดขาดหายหายคือไม่ได้สมบูรณ์แบบเต็มร้อย
เข้ามาต้องเสียค่าจอดรถขนาดไหน
ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจะเข้ามาก็ต้องเอ่อ คิดให้ดีๆหน่อยว่าเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์เพราะในนี้จะใช้ไม่ได้นะคะ
เข้ามาทั้งทีต้องเสียตังค์ด้วยนะแม่
ตรง มาอยู่ในนี้นะคะบริเวณบริเวณนี้นะคะเขาจะมีค่าธรรมเนียมในการจอดรถนั่งแคร่นะคะติดต่อได้เลยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยบริการเราอยู่นะคะ
อืมไม่ใช่ว่าแบบฟรีๆอืม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปถึงแล้ว
ไม่ใช่อุทยาน
คือมันไม่ใช่มันเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะคะคือเราอย่าไปว่าเขาเลยว่าเอ่อทำไมคลองมะเดื่อ ธรรมชาติแต่ทำไมต้องมาเสียค่าที่จอดรถหรือค่านั่งเพราะว่ากว่าที่คลองมะเดื่อจะเป็นแบบนี้นะคะกว่าเขาจะทำเต็นท์ได้แต่ละหลังแต่ละหลังคาเนี่ยมันก็มีต้นทุนนะคะเขาบำรุงรักษาเมื่อหลายปีก่อนมันอาจจะไม่มีแบบนี้แต่ตอนนี้คือเจริญที่เรามาแล้วเราก็เป็นความสิ่งอำนวยความสะดวกให้เรานะคะเราก็ต้องเสียค่าบริการให้เขานิดนึง
ลูกบำรุง
นะคะ ตรงนี้มันไอ้นี่มันเสีย
โอ้น้ำหน่อยเอง ไม่มีไฟไฟ
นี่นะคะคลองมะเดื่อคลองหนึ่งถึงแล้ว อ่าก็จะมีอ่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะห้องน้ำแบบหยอดเหรียญแล้วก็ผลักเข้านะคะแล้วก็มีร้านค้า
ดูป้า
นะคะวันนี้เรามาคนค่อนข้างจะน้อยนิดนึง
ป้าจำเราไม่ได้หรอ
สวัสดีค่ะป้า
วันนี้ไม่มีแล้ว
วันนี้ไม่มีแล้ว
น้ำน้อยรถก็น้อย
จ้า
ไปเลยนะอย่างนั้น
งั้นไปแล้วนะ ไปไหนอะ
ไปไหนวันเนี้ย
มาหาป้านี่แหละ
โอ้คนเข้าไปข้างในเต็มเลย
อืม
นู่นน่ะ
ป้าสวัสดีค่ะ
ไม่สนใจหรอกว่ามันไม่มีรถติดมันไม่มา
ป้า หนูถามหน่อยสิ ถ้าสมมุติหนูจะตกปลาน้ำตกนี้ได้ไหม เหรอเขาใช้เหยื่ออะไรกัน
บางคนเขาก็ไส้เดือนบางคนเขาก็ใช้ข้าวโพด
อ
ใช้กุ้งแล้วแต่มี
ื มอืม หนูเห็นตาคนนั้นเขาตกไง หนูก็เลยวันนี้จะมาลองเล่นตกปลา วันนี้ไม่ได้อยากมาดูรถหรอ <laughs> เห็นอยู่ตรงนู้น
ราคาข้างนอกเขาก็บอก อ่าง
จ้าเขาทำกินได้ไหมป้า ทำอะไรกิน
เขาบางทีเขาก็ต้มบางคนเขาก็ราดแต่ของเจ้านั้นเขาราด
เหรอ
มาแล้วเขาราด
ทอดได้ไหม
ได้ทอดก็ได้แต่ทอดต้องได้
อืม อืม <laughs> วันนี้วันนี้ วันนี้
ถ้าทางจะไม่ได้ทานแล้วว่าจะทอดก่อน
<laughs> วันนี้จะมาทำคอนเทนต์ตกปลาป้า